สวัสดีครับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ครับ เช้านี้ผมสิพามาเบิ่งสนามหญ้าอยู่หน้าบ้านผมครับ นี่ครับ หญ้างามๆ ที่ปลูกไว้ เหมือนมีคนมาตัด แต่ผมบ่ได้ตัดครับ แต่ว่าข้างทางนี้นี่ ข้างบ้านผมก็ยังเขียวอยู่ครับ ยังบ่มีการตัด สีเขียวงามคือเก่าอยู่ แต่ว่าอยู่ทางด้านหน้าบ้านนะครับ มันเป็นแปลกๆ ครับ เหมือนมีคนมาตัด ผมก็เลยไปถามแม่บ้านครับ หลานๆ บ่มีไผมาตัดสักคนครับ เอ๊ คืนเดียวครับ หญ้าผมมันหายไปไส นี่ตัดเกลี้ยงเลยครับ เกิดความสงสัยแล้วครับ มันเกิดจากอิหยัง เดี๋ยวผมสิย่างเลาะเบิ่งกันนะ มันเป็นอิหยัง โอ้ ครับ เจอแล้ว เจอแล้วครับเพื่อนๆ นี่ครับ ตัวตัดหญ้า มันตัดหญ้าให้ผม มันแม่นอิหยังครับ นี่แหละครับ ไต่ยั้วเยี้ยอยู่ครับนี่ โอ้ มันเป็นหนอนชนิดหนึ่งครับนี่ มันเป็นหนอนผีเสื้อ ตัวน้อยๆ ครับ เพื่อนๆ สังเกตครับนี่ บ่น่าเชื่อครับ แค่ข้ามคืนเดียวครับ บ่ฮู้มันมาแต่ไส โอ้ ครับ หลายครับ หลายคัก เพื่อนๆ มีไผฮู้จักบ่ครับ มันเป็นหนอน เป็นหนอนอิหยังครับนี่ หลายคักหลายแน่แท้ มีทั้งตัวน้อยตัวใหญ่ ถ้าบ่สังเกตสิบ่เห็นเด้อครับ ต้องมาค่อยๆ สังเกตเบิ่ง มันตัวเล็กมากครับ เดี๋ยวผมสิตัก เอาที่ตักขยะไปตัก ไปเทใส่ปูนลองเบิ่งกันนะ โอ้ นี่แหละครับ ไต่ โอ้โห นี่แหละครับ ตัวตัดหญ้า เพื่อนๆ เอ้ย ผมบ่ต้องตัดแล้วครับ มันตัดให้เรียบร้อยแล้ว ไผอยากได้ก็มาเอาเด้อครับ ไปตัดหญ้า สวัสดีครับ